สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับ อันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง mix นิดหนึ่งนะครับ เรื่อง mix ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการปรับหรือการอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ที่ควรจะรู้ นะครับ ทั้งนักดนตรีหรือไม่นักดนตรีจะเป็นนักร้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดแรกนะครับที่เราควรจะรู้เลย นั่นคือการ ใช้งานการเสียบสายการถอดออกหรือการเอาเข้า อันนี้สำคัญนะครับ mix เนี่ยมันจะมีสไลด์ ว่ายังไงไม่เป็นไร
น้องพีมันบอกว่ามันเอากุญแจรถไว้หน้าบ้าน
ไม่เห็นนะ
ต้นสีเหลืองเหลือง มันไม่เหมือนกันเลย
มันจะเป็นสไลด์เราเห็นไหม โดยปกติแล้วเนี่ย นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดสไลด์กันเวลาทำงานถูกไหมทำงานเปิดเครื่อง เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนไมค์ นะครับเปลี่ยนไมโครโฟน หรือต้องการที่จะเลิกเล่นกีตาร์ อย่าไปกระชากตรงนี้เลยอย่างนี้นะครับหรืออย่าไปถอดสายตรงนี้ออกเลยโดยที่เรายังไม่ปิดสไลด์ อย่าหาทำนะครับเลิกซะ ปิดสไลด์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับปิดสไลด์ลงแล้วก็ถอด ค่อยถอดเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่เราไปถอดตัวนี้ออกแล้วเรากระชากใส่อันใหม่เข้าไปเนี่ย มันจะดังตุ๊บ มันจะดังแซกหรือว่าเราถอดแจ็คกีตาร์เปลี่ยนเลยก็แล้วแต่มันจะดัง ไอ้ที่มันดังนั่นแหละมันจะทำให้เสียงแหลมลำโพงขาด นะครับนี่คือเรื่องหนึ่งอย่าหาทำอีกต่อไปเป็นไปได้นะครับเดินมาปิดสไลด์ซะ เลื่อนมาปิดสไลด์ลงแล้วค่อยทำหรือไม่ก็ใช้ตัว mute ซึ่งมันจะมีตัว mute ให้แล้วก็มากด mute เวลาวันนั้นผมเปิด นะครับ เห็นไหมมันจะมีตัว mute กดอยู่ นะครับ เราก็มา mute มันคือ mute เสร็จปุ๊บสมมติว่าเราเซตไว้แล้วเรากลัวว่าเอ้ยถ้ากูมาลดสไลด์แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะลืมว่ามัน gain มันเราเปิดไว้ขนาดไหนแล้วก็มา mute ก็ได้ mute เสร็จ mute เรียบร้อยตัวนี้ก็จะไม่มีสัญญาณเราก็มาถอดเปลี่ยนใหม่ได้ นะครับ นั่นคืออย่างที่หนึ่ง อย่าหาทำนะครับเรื่องนี้บอกเลยอย่าแล้วก็อย่าไปกระชากดึงออกแบบนี้เลยนะครับถ้าเรายังไม่ได้ mute ถ้าเราเปิดปกติอยู่อย่างนี้ก็อย่าไปกระชากออกหรือเสียบเข้านะครับเพราะสัญญาณมันจะวิ่งเข้าทันทีเสียงแหลมมันจะขาดที่ช่างซาวอะไรเขาว่านะ ก็สมควรนะครับที่ให้เขาว่า นะครับอย่าไปทำนะครับก็คือเป็นไปได้คือให้เขาปิด volume อะไรให้เรียบร้อยก่อนหรือว่าถ้าเกิดไม่มีใครคุม sound ไม่มีใครหรือว่าเราต้องไปทำเองเกี่ยวกับเรื่อง mix เดินไปปิด volume ซะนะครับถ้ากลัวตรงนี้สมมติว่าเราตรงนี้เราตั้ง set sound ไว้แล้วเราเซตไว้ประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้ากลัวนะครับ มาเอา master ลงเลยทีเดียวตุบ มาเอาตัว main เลยหรือมันจะเขียน master หรือจะเขียนอะไรก็แล้วแต่นะครับตัว main หลักตัวสุดท้ายเนี่ยเอาลงเลยทีเดียวทุกอย่างมันก็จะเงียบหมดหลังจากนั้นเราก็จะไปเปลี่ยนไมค์จะไปเปลี่ยนแจ็คกีตาร์จะสลับกีตาร์จะอะไรก็แล้วแต่แล้วค่อยเอาขึ้นไปใหม่ นะครับนี่คืออย่างที่หนึ่งที่ต้องรู้ไว้กับ mix และอย่างที่สองที่ผมเห็นหลายคนเป็นกันมาก เนี่ยอันนี้คือยังไม่เปิดนะครับ หลายคนเลือกที่จะทำแค่นี้ ดันสไลด์ไปแค่นี้อยากได้ sound ประมาณเบาๆแบบนี้ ดันไอ้นี่ขึ้นไปแค่นี้ แต่ไปเร่ง gain กันซะสุดเลย นะครับและสัญญาณมันก็จะเข้า peak มันก็จะคลิปปิ๊ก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 หรือว่าสัญญาณจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับ gain เนี่ย ขอให้หลังสุดอันนี้ความ คิดของผมนะที่ผมทำเสียงพวกนี้มาเนี่ย ผมจะเปิด master ก่อน จะเอา master ดังขนาดไหนผมเปิดไปเลย เปิดแค่นี้เปิดผมจะเปิด master ไปก่อนเลย จากนั้นผมจะมาไล่ volume เอา ใครจะเอาดังแค่ไหนอาจจะไมค์จะเอาดังแค่นี้กีตาร์เอาดังแค่นี้อะไรคีย์บอร์ดดังแค่นี้อะไรดังแค่นี้เอาก็มาไล่ตัวนี้เอา เมื่อผมไล่ตัวนี้เสร็จ ผมจะไม่เปิด gain ก่อนนะครับนอกจากเสียว่านะครับในกรณีที่ว่าผมไล่มาถึงสุดตรงเลข0แล้ว ผมจะไม่ดันขึ้นสุดถึงเลข10อย่างนี้นะ แต่ผมจะไล่มาเพราะว่าผมไล่เมื่อกี้เปิดเสียงกีตาร์อยู่อันนี้ละกัน นะครับปิด master ก่อน ผมว่าผมไล่มาถึงตรงนี้เลข0แล้วเนี่ยแม่งยังไม่ดังยังดังไม่พอผมถึงมาเพิ่ม gain ค่อยๆเพิ่ม gain มันขึ้นไป นะครับ ค่อยๆเพิ่ม gain มันขึ้นไปจนมันโอเคได้ระดับที่เราต้องการแล้ว gain เนี่ยเปิดหลังสุดนะครับ อย่า ไปเปิดสไลด์แค่นี้และอัด gain จนสุดแบบนี้หรือว่าอัด gain เยอะๆแล้วเปิด master ไว้ทิ้งไว้แค่นี้ อันเนี้ยไม่ได้นะครับ sound ก็เปลี่ยนด้วยเมื่อคุณดันสไลด์ขึ้นไปสุดเนี่ยดันแบบนี้แล้วเปิดสไลด์ตามไปโดยยังไม่เปิด gain sound จะอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่คุณกดตัวนี้และอัดแต่ gain sound ก็จะอีกแบบหนึ่งไม่เชื่อลองไปดูนะครับลองไปทำกันดูได้อ่ะสองเรื่องนี้แหละที่ฝากเอาไว้นะครับก็คือ1ลด volume ลดสไลด์ลง แล้วค่อยดึงปลั๊กดึงแจ็คเปลี่ยนกีตาร์จะเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ ลด volume ลงเสมอถ้าไม่ลดก็ให้ mute นะครับอย่าไปทำตอนที่ volume ยังเปิดอยู่เพราะมันจะทำให้เสียงแหลมลำโพงขาด นะเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเลยอันนี้สำคัญมากนักดนตรีหลายๆคนผมเห็นแล้วว่าไม่ค่อยทำกันเรื่องนี้นะครับก็คือ จริงๆแล้วเราไปที่ร้านไหนไปเล่นร้านไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าเราใส่ใจเรื่องนี้สักนิดมันก็ดีแหละนะครับร้านเขาก็จะ มันก็ไม่ทำให้ของร้านก็เสียด้วยเราไปเล่นที่ร้านเขาเงี้ยบางทีมันไม่มีช่าง sound คุมเราถึงเราเสียบแล้วเรากระชากออกใช่มันง่ายสำหรับเราเราอยากจะปรับอะไรมันง่ายแต่ถ้าเราทำตรงนี้ได้มันก็ดีนะครับ อ่ะฝากกันไว้แล้วกันผมก็บอกได้แค่นี้แหละนะครับส่วนจะทำไม่ทำก็แล้วแต่แต่วิธีการทำง่ายมาก ก็แค่ลดสไลด์ลง แล้วค่อยดึงออกถ้าไม่ลดสไลด์ลงกลัว sound เปลี่ยนสมมติเราตั้งซาวไว้แบบนี้ก็ให้ mute แล้วค่อยเปลี่ยนไมค์หรือเปลี่ยนกีตาร์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับส่วนเรื่องที่2ก็อย่างที่บอก ถ้าใครที่ไปเล่นแล้วเราลองว่า จะให้สูตรผมก็ได้ก็คือเปิด master ไปก่อนเลยจะเอาดังแค่ไหนจากนั้นมาไล่ volume ไปจะเอาดังแค่ไหนไล่ตรงนี้ก่อนเลยจะเอาดังแค่ไหน พอได้ระดับแล้ว ก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ระดับยังดังไม่พอค่อยมาเปิด gain ที่หลัง นะครับ sound ผมรู้สึกว่า sound มันดีกว่านะเอางี้แล้วกันผมรู้สึกว่าเสียงที่มันออกมามันดีกว่าที่เราไปลดเปิดนิดเดียวแล้วไปอัด gain อันเนี้ย สังเกตได้เลยว่า sound มันจะแปลกๆนะครับแล้วมันจะ เวลาอัดมากๆเนี่ยมันจะคลิปด้วยมันจะมีไฟสีแดงคลิปเวลาที่เราเล่นหรือเราร้องเนี่ยลองสังเกตดูที่เราอัดเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่า gain มันเปิดเยอะเนี่ยมันจะไปคลิปตรงนี้ด้วยนะครับเสียงมันจะแตกๆปลายมันจะแตกๆด้วยแหละ อ่ะลองดูครับผมแค่นี้แหละฝากไว้นะครับกับเรื่องของ mix นะครับ ก็อะไรเดี๋ยวถ้าเห็นอะไรมันมีประโยชน์ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็เจอมาหลายทีแล้วแหละ แต่ว่าหลายๆทีเข้าก็ต้องบอกกันบ้างโอเคครับผมสวัสดีครับ